บัดนี้วันที่22เดือนกุมภาพันธุ์พุทธศักราช2568เป็นครั้งที่51ที่ข้าพเจ้านายอดิเทพผู้ของนาคขอถวายเสิ่งสวดสัตยายพระสูตรพระปณริล,ละมต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติเลิกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระเพื่อนชนะในบทสวดอย่างตัวน,น้องไดเทือน 1. บทสวดชุนบุมเทวดา สมันตาจักาวาเดตุอัตตาคันจุเทวตาฉัตธรรมวุณิราชฉัสุนันตุสังฆโมกะังสเคจามินเจรุเปสิริคันตะเตจัตลิขิวิมานีที่เปรตเถจคามีตะรุวะนะหะขะหันีขีหะวัตถุไม่เห็เฉติกุมภาใจจันจุเทวชลธะวะวิสเมยักขะทันพนาคาตันธีราสันติเกย่างวุนิวัจฉนังสาธโวมีสุนันตุธรรมสวรรคารุอัยยมัทันตาธรรมสวรรคารุอัยยมัทันตาธรรมสวรรคารุอัยยมัทันตา สองบทบุชาพละตนาไตรอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะสามบทกาพระตนาไตรอรหังสมาสมุทุปะขวาพุทธังปะคนตังอุปวาเทมิสวาฆะาตัวพระวตาธมุตธรรมังนัมสามิสุปฏิปนุปพระโตสาวกสังโฆสงังฆังนัมามิ สี่บุตรสตรีมณัติสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอรหัตโตสัมมุทติสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบุตรสตสมณะขมานะปาสะ พุทธังสรนังกฉามิธัมบางสระนังกฉามิสังฆังสระนังกฉามิทุติยมปีพุทธังสรนังกฉามิทุติยมปีธัมบางสระนังกฉามิทุติยมปีสังฆังสระนังกฉามิทุติยมปีพุทธังสระนังกฉามิตติยมปีธัมบงสรนังกฉามิทุติยมปีสังฆังสรนังกฉามิหกพุทธสัจจกิริยาคาถานัตถมีสรนังอัยังพุทโธมีสรนังวรังอิตินัสจัวะจีนะสุติมิหุตุสพะทานัมีสรนังอัธัม เจ็ดผูสวดมหาสมัยสูตรเอวามีสตังเอกังสมะยังพระขวาสเกสุวิหารติกาปิลาวตุสมิงมหาวินิมาตาสิทธิอาจมันเตหิพิโกสติหิสเพหิวะอรหันติหิทัสสิหิจโลกัาตุหิเทวตาเยคุเยนาสนิเบรตาหุณติพักวันตังทัสนายาพิโกสังขันจะอัตาโคจตุนังสตวัตสกายิกานังเทวานังเอตัสหิเกลุกอสัยยังโคพระขวาสเกสุวิหารติกาปิลาวตุสมิงมหาวินิมาตาพิโกสเกยนัสิทธิจามาติหิพิโกสติ สัพเพเหว่าอรหัน no ติเห <but questo S 2> so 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 ิ่าทัศนิเหวลกัฏฐานตุเทวตาเยโเยนะสันิปิตาหุติภควันตังทัสสนายาปิกุตสังคจาเยนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปักษังกามิยามะอุปสังกามิตวาภควันตูจันติเกปเจวะกขาถาพาเสยามาติตะโคตาเทวตาเสยธาปิกมาละอะบาปุวิโสสัมมิชีตังวาะหังภาษาริยะภาษาลิตังวาะหังสัมมิชียะเอวะเมวะสุทาวะเสีสุ ทวิสุขอัตระหิตาพระควรตูปะปุรตูปัตุระหังสุอัตโคตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาคเอกาเทวตาพระควรตูชันติกีอิมังคารังอภาสิมหาสมยุปวานาสมิงเทวะกายาสมะขตาอาคาตัดคำหาอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอปัตราชิตสังคันติอัตโคูอปัตราเทวาตาพระควรตูชันติกีอิมังคารังอภาสิตัตระ โอพิกวสมาตะปัตหังสุจิตตังอนัตตานุอุชุกังกังสุสารทีวะเนตตานิขหิตวาอินทริยานิรัขันติปฏนติสติอรตะโคอัปปาราเทวตาพระเขาวัตโตสันนิเกอิมังคาถังอภาสิเชตวะคีลังจิตวะปาลีคังอินตะกิลังโอหิตจมีชาตาเตเตจรันติสุทาวิมาลาจันคุมาตาสุัตตาสุสุนาคาติอรตะโคปราเทวตาพระควรโตสันนิเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกติพุทธังสรนังคตาเสลังเตข้มิสันติอภายยปุมิปหายะมานุสังเทหังเทวการังปุเรชนติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิิปุญญยนภิกขเวสติสัทสุปุรกธาทุสุติวตาสันิปติตาวุติปถาคตังทัสสนายภิกขุสังขันญะเยปิเตภิกขเวอหิสุงอติรมัติานังอรหันตุสมาสัมพุทธา เตสัมปีพักควันตานังเอตาปรมายวัาเทวตาสนิปริตาเหสีงทรเสยยาธาปีไมหังเอตระหิเยปิเตภิกเวอภวิสันติอนาคตธรรมธานังอระหันโตสมะสมุทธาเตสัมปิพักควันตานังเอตาปรมายวัาเทวตาสนิปริตาพรวิสันติเสยยาธาปีไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกเวีสถิวะเกสัตวกายานังนามานิกิตายยิสะสามิภิกเวสัตวกายานังนามานิเตทิสามิภิกเว เอวกายานังนามานิตังสุลังทาสัตุกข์มมนัสิกโรตระปาปิสามิติเอวะพาวันติโคเตียทโกพาวันตุปจัสรสุงพระเขวตาเอตัดเทโวจะสิูลุกกรรมนุกัสสายะตถกุมภาตเถรทิสาเยสิตาสิลิขภพลังปิจิตตาสมาเฮตาปุทุสิหะวลิสันนีลาโลมาหังสาวิสัมพิโนุทาตมนัสะนัสาสุทธาวิปะสันนามาวิลา กินโยปัจฉะสเตยจะตวาวะนีก็เปวะเรากทะเวตะตอมิสถาสาะเกาสนะเตเทวะกายะอภิกันตาเตวิชานาะภิกขะโตจะอัตตะปะมะกะลุงสุภพุทธาสนังเยสัมปะตุระหังสุญาังะมสานะมะนังอะเกสะสะสะมะทะงทิชาสพังอถะสัตตะริงตตังเอกสานังอะมนุสานะมะสุง อภิเกณันธรรมทัตคุงที่พาสภาบูชาของตัณจส์สพังอภิญญายาบว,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 วิกิตวาลรัชกุมารเตุอเมนติยิสธาสาวกีสัตตเนรเตเทวกายาอภิกันตาติวิชานาถพิกโวยีบุหังกิติยิสามิขิราหิอนุบาาุปะโสสตตาสหัสสาวะยขากุมภาขปิลวัฒวาอิทิมัตัวชิติมัตัวว,นวนันนั้มตัยะสัเสโนงุธมานะพิการบุพภุนางสมิตติงวะนาง สหัสหัสหิมวตายะขายนันตวันนิโนอิทิมันตูชิติมันตูวนาบันตุยสศาสนูโมธานาภิกามองคพิพุณังสุเมติงวนังสาตาคิราติสหัสหัยะขายนันตวันนิโนอิทิมันตูชิติมันตูวนาบันตุยสศาสนูโมธานาภิกามองคพิพุณังสุเมติงวนังเจตีสุระสาสหัสหัยะขายนันตวันนิโนอิทิมันตูชิติมันตูวนาบันตุยสศาสนูโมธานาภิกามองคพิพุณังสุเมติงวนัง วิสามิตาปัจจัตสตายะขานันาตวันนี้หนีที่มันโตชิติมันโตนั่มันโตยอสสสินมรามะปกามงพิคุณังสมิติงวะนังกุมพิโรราชกหิกูิปุระสัวิเนสนังพิญนังสตาสหัสสังย่ขาคนังปายิรูกปาสติกุมพิโรราชกหิกสุปะคสมิติงวะนังวิมันจะติสังราชาทัตารถโทปาสาสติคันทพานังอธิปฏิบาราชายสสสิโสพุทธปิดัสสภะวุโภยธรรมะมะนะพลาอิททุนาง ถ้าคินัคนาจิสังราชวิรูหุตปัสสาสติภูมิภาธานังอธิปติมหาราชาศเสสสิสุพุทธปีตสาพ่อโวินทัพมานามหาภาลายอิทธิมันตัวชิติมันตัววนามันตัวเอสศิีนุโมทัพมานาปกามมงคุพังสมบิวนัง ประชิมันจติสังราชาวิโรภโคภาษาสตินาคานังอธิปติบาฮาราชิสัสสิโสพุทธปิติสาวพระบุญทั้มานามาปะไยที่มันตัวชุดมันตัววันนั้นตัวยัสชนุโมทัมมานานพิการมุขพุทังสมิติงวานังพระจันจติสังราชกุเวโรตับภาษาสติยขานังอธิปติบาฮาราชิสัสสิโสพุทธปิติสาวพระบุญทั้มานามาปะไยที่มันตัวชุดมันตัววันนั้นตัวยัสชนุโมทั้งมานานพิการมุขพุทังสมิติงวานังบุริมาัติสังทัตตาดัตโทท่าคีเรณเวโรหะโก อาชีมินาวิโรปโกกุวิรุอุตรังที่สังจตาโรติมหาราชาสมันตาจตุโรทิศาทัทธลมนาอัตันสุปันีกปิลัทเวทีสังมายาวิโนทาสาอาคุวิสารนาสาสถามายาปุทิงตุเวนทิงตูวิทุจวิถุตุสหะจันทะนุกะระมัสเสถโถจกินุทะทุนิทันทุจัดปนาทุโอปามัญยุจัดทิวัสตุโตจมาติลิกิตาจโนจากันรทัพบุนระสารจโนสโพอาคุปเจวะสิกิจวะตึงพลุสิยวัสสาอิเทจนิจราชาโน ขันธ菩萨หาราชุกิมุธมนานะอภิกรรมุพุคุังสมิติงวะนังอถาคูณะภาษานาคา,าวิสาลาสหตัญกากรรมพละสัตระอาคูปายคาสหายาติภิกยมุนัสตัตระถาจะอาคูนาคาเยสสินุเอราวัณูมหานาโคสุปะคัสขขสมิติงวะนังเยนาเคสา,าสาสหัสติภิทิภากทิชาปกุวิสุทธะจักรูวิหายสาสติวะนัมมะชปตาจิตราสุปนาอิะเตสานามังอภยยันตานาครา,าชันมาสิสุปนาตัวคิมามะกาสีพุทโธ สันหาหิวาจายิอุปาหายันตานาคาสุปันนาสารนมังกังสุพุทธังทิตาวชิระหัตถีนะสมุทาอสุรังอสุราชิตาพาละทูปัสวดเศสติอิทิมันโตยัสสินุการละกัญชามหาพิสมะอสุราธานเวสสาเพื่อปัจจิติสุจิติจับปะหานโทรมุจีเสหทะสะตัญจะพระริปุตตานังทะเพวโรจานามังกาสันนาหิตวาพระริเสนังลาหุมัททัพโปาขมมงสามยุธานิพัทันเตภิโกนังทมิติงมานัง อาภจัตเทวาปทวีจติโชบาโยตถาขมวันาวันาวาสโจิสาสสหมตากรุณากายิกาอภูวานนาสหะทัเตทัศธากายาสเพนนตมันโนอิทิมันตุยติมันตวนะวันตุอสสโนโมรมนาปกามุณังสมิติวดังเวทุนจะเทวาสายิจจะสมาจะทุเบยมาจัสุปนิสาเทวาจะมาคูปรกิตาสุิยสุปนิสาตวาสุลมาหูปรกิตากิตานิปรกิตวาอาูมัทวะลาหะกาวัชนังวัสุวเโถสกุ ทัเดทั t h a g าสเพนานตนิโนอิทิมนตุชติมนตุวนนตุอสสนุโธมมนาิการมุงพิกังสมติงวนังอัาคูพะสัภูเวะจลักขกิริขาีวะอริตกาจโรชาจาอุมาบุพพานิพาสินุวัฒนาสหธรรมจะอจุตตาจะอนิชกาสุรยะลุจิลาอาคูอาคูวัสเวีินินุทัเตทัศ t h a g a สเีนานาตวันนิโนอิทิมนตุชติมนตุวนานตุอสสนุโธมมนาิการมุงพินังสมติงวนัง สมนามหาสมนามนุษสามนุษสุตทมาทักกิจปั ika, way, iso, you, ุสิกาอากูปอากูมนุปัุสิกาอัถคูหัรโยเทวายุเยจารุหิตวาสินุปรคามหาปรคาอาคูเทวายัสสินุทัศเศรษฐะสัชทากายาสเพนันตวันิโนอิทธิมันโตชิติมันโตวันัมันโตยเอสสสินุมรรคมนังิการมุงพิพลังสุิติงมนังสุกากะรุมหะรุณาอาคูวิคันิสาสหะ โอขาตะไคหาปรมุคาอคูเทววิจักขนาสตามัฏฐารักขชามิสกาจายาสสินุตระนิยังอาคาปุจโนยโยทิสาภิวสติทัศิตียทัศตากายาสเปนอนัตตวันนิโนอิทธิมันโตชิติมันโตวณัตมันโตยิสสสินุโมธรรมนามิการมุงพิคุณังสิมิติงวะดังคีมิตาสุตยามากัลละกาจายาสสินุสมภิคตตะกาลามัสสิธาชติมานาจะอาสวาณิมาตติโนอาคูอาถากูปะรณิมิตาทัศเตียทัศตากายาสเปนอนัตตวันนิโนอิทธิมันโตชิติมันโตวณัตมันโตยสัสินนมมมมาาิกัังุส เศรษฐีนุเทวนิกายาสภินาลาตวันิโรนามันวายเนะอคันจูเยจินเยทิสิสาสหะภูชัชชักมักขีลังโอตะนินตระมะสาวะรังทักขีโมฆะตะรังนาคังจันทวัสดิตาติตังสะพามาปรรมมตูจัปปุตตาอิทธิมันตูสหะสันนังกุมารโรติโสจัสโสภาฆะสมิติงวะนังสหัสสะพามะโลกานังมหาปิฏฐิตติอุปปันโนชิติมันตูพิสปะการโยยะสสิโนทัศเศรษฐีสัศธากายาปัจเจกวัติโนทัศเสระ masato akha harito pariwari to teja sapi api kanti asinti tewe sapa maki malase maha api kanta tewisana tapi kubu malase na api kami panhasa kanhasa mantiyang ita kanta tamba tenta rakina kanta mutobo samanta pariwari ta mabu majita kujinang ita tatap maha asinu kanhase nang api saji paninatala yang wasi อันเถอะข้าพรอภิกันยาผู้พิจิตวานัดจากุมาต่ตัวอมันยสดาสาวเกศาสนาและตีมาราเจนอภิกันตาตีวิชาณธาภิกรูทีจจะอัตตปมวกรุงสุตทาพุทธศาสนาวิตราเคหินปักรมุในสังลบันปีอันจะอยู่ภพวิเสังคามใอิายศาสนเมื่อทันทีสาพุทธหิสาวกาตชนใสุตตาติ่แุรสวธรรมจักรบกตรเตนสูตร เอวามีสุตังเอกลงสมัยยังพระผวบาพระราชนิยมมิหันติอิสิปฏินีมิตราเยตาตะโคพระวาปัจจักคีเยภิกขุอมันเตสิทิวภิกเวอันตาปภิจิตนะนะสีวิตาภายุจายังกายมิสุการลุดขาดนิการยุโนโคหิโนขมมุปสุชนิโกอนเรียโยอนัตสันหิโตโยใจยังอัตตะกิลมัฏฐายุโนโคทุกโอนะนิรียโยอนัตสันหิโตเอเตเตภิกเวอุนุ พันติอนนบคัมมะมชมาปฏิปทาตถาคตินะอภิสัมพุทธาจะขุกรณีญนะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมพุทัยะนิพพานายะสังวัตติเกตมารจะสาภิกขเวมมชมาปฏิปทาตถาคตินะอภิสัมพุทธาจะขุกรณีญนะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมพุทัยะนิพพานายะสังวัตติอายามีวะอริยอังขีโกมะโคสีทีเังสมาธิทีสมารสกปรสัมมาวจจะสมากมันโตสมาอาชีวะสมารวันโมสมาสติสมาสมาธิ ยังโคสาภิกขเวมัจฉิมาปฏิปทาล a k a หะเตนะอภิสัมพุทธาจะคุคคคะเณยยะนะคะระณิอุปัสสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวิอิตังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขะชราปิทุกขะมรณะยัมปิทุกขังะปริเทวะทุกขะนิโรนันนสุปสายะถาปิทุกขอิเยหิสัมปโยโคทุกขะอิเยหิวิปโยโคทุกขยัมปิฉังนลพันติตัมปิทุกขังสัขัินะปัจจุปทานังขันธาทุกขอิตังโคปนะภิกขเวทุกขะนิ พุทธสมุททยุบเอเลสจังยายังกันหาปโนโูนเระวิภานันทีละสหะคตาตตระตตระพิณันทีนิเสยที่ทางกามตัญหาภาวะตัญหาพิภาพกตันหาอิตังโคปะณะพิพคภีทุกข์นิโรธเอเลสจังโูตาสายยิวะอันตัญหายะอาศัยสวเรานิโรธเจ้าโคตตินิสกุลนติอนาลโยอิตังโคปะณะพิพคเวทุกข์นิโรธคำไม่นิปฏิปทาเอเลสจังอายามิวะ

อิตังท <ett inh> ุกขสมุทัยอะเลสัจจันติเมภิกขเวุพเพอนุสุเตุธัมเมสุจักขุอุปาทิยานังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอุโกอุปาทิตังุปะิตังทุกขสมุทัยอสัจจังปะหาตัพพัภุพเพอนุสตุัมเมสุจักขุอุปาทิาังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอุโกอุปาทิตังุปะิตังทุกขสมุทัยอสัจจังปะหันติเมิุพเพอนุสตุัมเมสุจักขุอุปาทิาังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอุโกอุปาทิตังุกนโอสัจจัง ดีมีพิกเบียบุเพรนุสตีสุธมิสุจักุอุตปาทิยาณุอุตปาทิปัญญาอุตปาทิพิชาอุตปาทิอาโลโกอตปาธิดังคูปัญจังทุกขันนิโรธุเอและสัจจังปัจฉิภักขันที่มีพิกเบียบุเพรนุสตีสุธมิสุจักุอุตปาทิยาณุอุตปาทิปัญญาอุตปาทิพิชาอุตปาทิอาโลโกอตปาธิดังคูปัญจังทุกขันนิโรธุเอและสัจจังสัจจิภัท่านที่มีพิกเบียบุเพรนุสตีสุธมิสุจักุ อุปาธิยานังอุปาธิปัญญาอุปาธิพิชาอุปาธิอรรถโกอุปาธิตังทุกขันิุ่ตขามินิป็นตปทาเลสสัจจังทิมีภิกขเวบุเพนุสุติสุธรรมิสุจักุงอุปาธิยานังอุปาธิปัญญาอุปาธิพิชาอุปาธิอรรถโกอุปาธิตังภูมิทังทุกขันิุ่ตขามินิป็นตปทาเลสสัจจังข้าเบตาพันธิมีิกเวบุเพนุสุตสุธรรมิสุจักุงอุตปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุ ทังคูปะเนทางทุกขนี้รธคามินีปต้ะาอระจังภะวิตันติมีิกเบปุเพนุสตสุธมสุคอุตัทย่นอุตาทิปัญญาอุตยทวชาตทอานุโกอุตทกิวันจะมีภิกเบอิมสุสุเจสุเอวันติปะริวตังทวัตตาสกะลังยะถาพุตังยะันสังุวิสุตังอหุสิเนวตาวะหังพิกวชาเทวกโลเกสัมมาเกสะามิเกสันรพามณิยปชายาสเทวะมนุษยญอนุตรังสัมมาสัม Yotojo kohomi pikowe imisu jatusu lesa jesus ewan tiba- tiba tang tukwata sangka langit haputang nyanan sanang fibisutang okhosi, katahang pikowe, ke sama sama ke sama leke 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 piku Aku itu pasitang api nantung akan seminca panak, meja karena semenjak pinjaman aja saman tuku yang kanji sama saya kamu santan tani rosa saman di bawah titik capak kau tahu sama jadi sang isteri petani emiten ye, lalu terang tamat cakang bawa titang apa tiba tian saman nih nama วันเมติกุมานาที่วันังสตังสุตวาจาตุมหาราชิกาที่วสัตมนุสาวิสุงจตุมาราชิกาทีวนังสตังสุตวาตาวติงสาธิวัสัตมนุสาวิสุงตาวติงสานังที่วันนังสตังสุตวายามาที่วัสัตวมนุสาวิสุงยามาทีวนังเสตังสุตวาตุสิตาทีวสัตมนุสุตุสิตานังที่วันนังสตังสุตตว่านิมานาตที่วสัตวมนุวิสุงน พมกายิกาเทวะสัตธรรมุนาสาวิสุขพมกายิกานังเทวานังสัตตังสุตวะเอตัมภควาภานิสังอิสิปัตนิมิขายาอนุตรังรรมะจักกังปะวัตติตังอปะฏิวัติยังสมณีนวะภาเมณีนวะทิเวณนะภาภมุนาวะไอเรียนนาวาทิเวณนาวาไอเรีนนาวาภมุนาวะเกิดในจิวานุกัสมิติอิติหิหเตนะเกเรนะเตนะมุหุเตนะเยวะพะมโนกาสัตวะอาคัมขันติอายัญจะทัศหาสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะคัมปิ ສໍາປະໄວທີ່ອປະມານຸຈະໂອລາໂໂອພາໂສໂລກິບປະຕຸລະໂຫສິອະຕິກະເມວະເທວະລະງເທວະນຸພາວະອະທະໂພພະຄະວາອຸທານະອ Ini bisa buka warang sama sebut wisata sya jalan sama nung sebut ulu kasih itu anu teruk di sana sana di sana di wangi sana betul pak wati sip tamar suti sebabnya tuh pak wati musa tiga kali ku ini pas ini juga baca tang wesi tuh di sip ed sangka nung seperti panu pak waktu sama kesangku ucu seperti panu ya ya seperti panu pak waktu sama kesangku sama ini di polis ยุธอัคคะปุริสุบุคลาอิสัพพะคุโตสาวกัสังโฆอหุนนโยปะหุนนโยทักขิเนโยอัญชลญิคเลนิโยโนตระดังมุญญะเขตังโลกาสาทิที่สามพระคาถาชินนัมบรรจอนเยาสนากะตาพุทธาชิตวามาลังสวาหังังจตุสจังสังนัสังยิปิวิงสุนัราสภาตันหังกราตโยพุทธะจะวิสติญาณิกาสเพปติทิตาไมหังไมเถกิติมุลิสตาศิเสิปติทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจนีสังโฆปิติโตไมหังอุเรสัพพุนากรโย หากเยมเมอนุทศโทสารีปุตโตจะทักขินีกุธันยปริภาคัสมิงโมขลานุจวามะเกทักขินีสาวนีไมฮังอาพุอนันทหลางหุลากัสโปจะมหานาโคอาภาสุงวัตโสตะเกเกษตุปิภาคัสมิงสุริยุะปัะพังกโรนิสินโนสิริสัมปนโนโสพิตโตปุณิภูงิคโวกามาลสัปตุโวเถโรมหิสิกิตวะทักโกโสไมหังวาตเนนิจังปฏิทาสิขุณากรโรปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสิเวลี เทระบัญจะอิเวชาตานาลเตติละกาามะวิสาสิติมหาเทราชิวิชิตาชินะสาวกาเอตาสิติมหาเทราชิตาปันโตชินุรสาชชลันตาศีลเตชินะอังคะมีเชสุสันติตาแต่ละนังปันโตอาสิถ้าขินีเมตสุตะกังถ้าจะขังปัจโตอาสิว่ามีอังคุลิมาละกังขาละมูละปาริตันจะ อาถานาติยสุตกังอากาศิชายังอาสิสิสาปะการสันตจตาจินานานณวรสังยุตตาสกปตาละลังกาตาวตาปิตาทิสันชาตาภาหิรัจจตุปัฏฐาอาสิสะวิเดยังยันตุอนันตชิตีรัสิสสาวัสตุเมสกิจินะสัทบาสำพุทธปัชเลีชินีปัชละมะชิมหิมหาตังตังมหิตเลสถาเปรินตุมังสะเพเมมหาปุริสาสภาอิเจวะมะ มันตุสุกตุสุระโคชินานุภาเวนะชิตุปตะวัวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาวินาชิตันตระโยจตัมานุภาวะปาริโตจามิชินาปัจเดตีหิึ่งสี่บุสวดภาหงมหากาภาหงสมาสินิมีตสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโกราตเสนามาลังธานาทิธรรมังวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาบมตเตชิยมังขลานิมาลาติเลกยัปิชุติตัสาภลาติงโกรัมปนาวะมะขัตตะขัตทะยะขัง ันติฉันตวิชนาชิตตวามุนินโทตันเตสสาเปื่นเตเชียงังคลานินาลาคิลิงกับเจวิลังอธิมาตกภูตังท้าวิจักกตินิวุษฐาลุนันตังมีตัมบุศีกับวิชนาชิตตวามุนินโทตันเตสสาเปื่นเตเชียงังคลานิโอคีตะขัดขมติหาตสุจธาภิเกตุงนาน้า โราปัสสังคุณมาละวันตังอิทิปิสังกติมโนชิตตวามุนินโทตันเตสสาปโนเตชัยมังครายนิกตวานัากัตม,มุทะลังอิวคับพินิยาจินใจายาทุพจรนงังเจรกาย,ยมัชเชสันตีนะโสมังวิตินาชิตตวามุนินโทตันเตสสาปโนเตชัยมังครายนิสัจจังวิหารต่สิทธิทุเจะกะัตตะเกตุงวาทาฟิโรปิตะมะนังอธิอนันทพูตัง ปัญญาปฏิป si ีัชร right ิโตชิตตวามุนินโทตันเตสาปวันเตเทชีมังคลานีนันโทปนันทิพุชกังวิพุธังไม่หิตติงปุตตินาเทละพุชเกนาธรรมาปยันโตัวยทูปเสกกวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตสาปวันเตเทชีมังคลานีทุกขะหาทิพุชเกนาชุทตาตหาทังพรำมังสุวิชิติมิตรกาธิยานังยานาขณีมาวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตสาปวันเตเทชีมังคลานี เอตาปิพุชเชชักมังกะละอัตถาคายูบาจโนทิเนศิเนศรเตมะพันตีอิตวาวิเนกวิวิธานิจุปัตวานิโมขังสุขังอธินามนะนโรสปันยมะอาเกลุนิโกนาทุหิตายาสปพาปานีนังบุเรนตวปาริ้มีสัพพังสัโพูสามพุทธิมังเอเตนะสัจวปชินะหุตติเชยังมังคะลังเชยันตวโพธิ Ya mulai sakayanan nanti pada nu evan tu bang bisa hisa jah suci yang mangkali apa lagi tu si si apa ke isi pada tu sebab pun tanah aku pada pemuda ti katang sumang kelang sumpah tang sumpah no sumu tu jah suji tang sepan macari sumpah kinang kaya kamang wajah kamang patah kinang patah kinang kamang ปนิทิเตปักกินาปทักกินานิกัตตะวานะละพันตะทิปักกินีภวันตุสาพมังครังละขันตุสาปเทวะตาสภาพุทธานุภาเวนัสตาจุธีภวันตุเตปัฏากพมังครังละขันตุสาปเทวะตาสภาพัมสังฆานุภาเวนัสตาจุธีภวันตุเตสิบห้าปฏิทานคาถายาเทิวตาสันติวิหารลบวาสินีทุปิเกลีพุทธิเกลีเตหิงเตหิง ตาธรรมานีนะพระวันตุเตปุชิตาโสทิงอรุนเตทวิหาและมันทะเลี่รทีาจามัชชาวนาวกาจับพิกระโบสารามิกาทานาปฏิอุปัตะากาข้ามาจาเตสานิข้ามาจะอิสระสัปานาภูตาสุกิตาพระวันตุเตชะลาทา,าพิพุชาย,ยปิอันทะหรือวม ดังกับพาลุพานตาสุกิตาพระวันตุเตชราทุปีเกียบปิจิอันทสัมผะมาทิฏชาชชาตาอัตบุปปาริการนิยังนิกังธรรมวังปังปจิตาเตสภีปุสุขัสสะการุณตุสขายังจตุจิดังจตังธรรมงธรรมธราจับุคะลาสังคุลหตุสัมังโฆวะอัตนิตายะจะอัมหิหิรักขันตุสภามภีปิสมาจาริโนวุตินปวัรสุเมยามะทำมมีอริยาปวีธิเตปันนาหูตุสภีปีปานิโนสัมพูตัสสาสนี สาม,มาทารังปุพิชันตุกเรติพบววัตตุบุทธิภาพายาสตังจะมีทางนี้ตุเมธะนิมมาตาปิตาจะอาจจะได้จังนิจังรักขันตุสัพพตังเทวังธรรมิจราชาโนประจังละขันตุสัพพธาสิบหกเทวตาอุโยุชนะคาถาทุกขปัจจะนิทุกกาพยาปิตาจะนิพยาโสขปิตาจะนิโสกาหุตุสัพพิปปานิโนนิตาวิตาจะอัมหิสัมปะสัมปะสัมปะทังสัพพิเทวา นุโมท no ันตุสัพพสัมปติชิตาทานังททันตุสัทยาสีลังระคันตุสัพพทาพระวานาราพิทาตาหุ่นตุขะันตุเทวตาคาตา1๗สุบรคาราคาถาหุ่นตุสัพพังสุบรรคารังระคันตุสัพพเทวตาสัพพุทานุภาเวนะสุติหุ่นตุนิรันตรังหุ่นตุสัพพังสุบรรคารังระคันตุสัพพเทวตาสัพพนังคานุภาเวนะสุติหุ่นตุนิรันตรัง สัพพี b ท d d h a ปะลาปตะปจิกาลังจะยังพลังอลาลันตานั่นจะที่เช่นละขันพันธามิสับปะสูสัพพี b u d d h ปะละปตะปจิกาลังจะยังพลังอลาลันตานั่นจะที่เช่นละขันพันธามิสับปะสูสัพพี b u d d h ปะละปตะปจิกาลังจะยังพลังอลาลันตานั่นจะที่เช่นละขันพันธามิสับปะสูสัพพี b u าปร a ปะละปตะปจิกาลังจะยังพลังอลาลันตานั่นจะที่เช่นละขันพันธามิสับปะสู้ Sapi Buddha para petapa cicikan cicyang pelang alantara nectar tisana lakhan bhatami sapaso. เปรียบุตราบารปตาปัจจิกานันจะยังพลังอนันตานันจะเทเชนะละขันธ์มัทมามมสัพพะโวสเปรียบุตราบารปตาปัจจิกานันจะยังพลังอนันตานันจะเทเชนะละขันธ์มัทมามมสัพพะโสเปรียบุตราบารปตาปัจจิกานันจะยังพลังอนันตานันจะเทเชนะละขันธ์มัทมามมสัพพะโวด้วยอนุภาพแห่งจากอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอันิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้การศรย่ายบสวดมนต์พ,พระสูตรพระปรลิตและพระราถฐาเหล่านี้ความความสุขสสดีจึงก่อเกิดแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกไปทั้งปวงขอให้พระเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวาทั้งหลายปรดอนุนมทนาอานวยพรให้วัตถุมงคลพระปิตายโสถีเหรียญยโสิถีเหรียญวัดคูหกแปดตลอดจนดวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปียมด้วยภาพอนุอมาแห่งพ,พระปรลิตจงเสด็จศักดิ์สิทธุประการเทิน บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการเจริญาการจบบนเจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นทั้งบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาในครูบาอาจารย์ทั้งหลายเขาพลพลนี้ส่งถึงผู้มีจิตสทธาร่วมสวดมนต์ทุกท่าน หวงปู่าจะราชภัไปาชไทั้งปวงผลจากความทุกกายทุกใจาทั้งสิ้นประสบความสำเร็จในชีวิตเจริญรุ่งเรื่องในนะที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมานทั้งหลาย สมุนพร้อมด้วยท่านบริบาลท่านอาจาราาย์สมบัติบริบาลสมบัติพุเอกตาเห็นทำสมเด็จในกับประภายนกประฐา,า,านเปิดปัญญาญาณได้เจริญด้วยเจตุลพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณัสุขภัทะเถรนขออนุโมทนาข้าพเจ้าเพื่อสิทธิท่าน